答えはどこへ探して。
เอาละครับ สวัสดีครับผม ผมเอกฟรีดอมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Epic 7 นะครับผม Epic 7 ช่วงนี้บอกเลยว่ากิจกรรมแจกมากมายเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นกิจกรรมที่ Epic 7 นั้น collab กับOverlord นะครับ เป็นตัวละครใหม่เข้ามา 2 ตัวนะครับตอนนี้ มีท่านไอซ์กับ Albedo นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเชลเทียตามมาที่หลังครับ ตอนนี้ยังเชลเทียไม่เข้านะครับ เดี๋ยวคงจะ มาไม่นานนี้แหละ ผมคิดว่ามันน่าตามติดๆกันดีแหละ ตอนนี้ Albedo มาก่อนนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่อัญเชิญได้นะครับผม เนี่ย อัญเชิญ Albedo กันได้เลยนะครับ เพราะ artifact นะครับผมนี่
厄介なものは
ไปสุ่มกันได้เลยครับ Albedo
踏み潰してあげましょう。
แล้วก็ ท่านไอซ์ครับผม ท่านไอซ์นี่แจกฟรีนะครับ สามารถเอาไปรับได้ที่ในเรื่องเสริมนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็เนี่ย พอผมเข้าไปปุ๊บ นี่ครับ ท่านไอซ์ ไปรับได้เลยนะครับ ท่านไอซ์ ไปแลกกัน เปิดนานไม่ได้ครับ เดี๋ยวติดเพลงลิขสิทธิ์ <laughs> เข้าคลิกปุ๊บ เพลงขึ้นเลยอ่ะ ก็เลยเปิดนานไม่ได้ครับผม ให้ดูชั่วคราวแล้วกัน แล้วก็นี่ครับ อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ ท่านไอซ์ก็ไปรับฟรีได้นะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมอัพ Albedo ไปบวก 15 ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่น่าเชื่อว่า Albedo จะเป็นสายอัศวินนะครับผม ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นนักรบนะครับเพราะว่าใน Anime อ่ะ มันเป็น อะไรวะ ชุดเกราะถือขวานไง ผมนึกว่าเอ้ยไม่ต้องเป็นนักรบแน่ๆไหนได้แม่งกลายเป็นอัศวินซะงั้นน่ะ ผมว่าตอนนี้ผมรอลุ้นเชลเทีย เชลเทียผมคิดว่าน่าเป็นธาตุไฟครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่มานะครับ ตอนนี้มีแค่ท่านไอซ์กับ Albedo ครับ ท่านไอซ์นั้นไปรับฟรีได้นะครับนี่ตัวละครฟรีครับผมนี่ท่านไอซ์ ตอนนี้ผมยังเสริมพลังไม่15ตอนนั้นเพราะงั้นผมยังไม่รีวิวนะครับผม ผมลองเล่นตามนี้ดูก่อน เนื่องจากว่าตัวละครเพิ่งมาใหม่ยังไม่รู้ว่าใส่อะไรกันนะครับ นี่แต่ผมคิดว่าท่านไอซ์นั้น เน้นพลังชีวิต เน้นความเร็วและเน้น ประสิทธิผลกับต้านทานเอฟเฟกต์แน่ๆเลย ต้องเน้นพวกนี้ครับคือท่านไอซ์อ่ะเขา damage ไม่ค่อยแรงครับผม แต่ว่า skill นี้ครับ ulti ครับผม 50,000ครับผมยังไงก็ตายแน่นอนเนี่ย คือ 12 turn อ่ะไม่ใช่ turn ของท่านไอซ์นะ ผ่าน turn ใครก็แล้วแต่มันนับหมดนะครับท่านไอซ์อ่ะผมบอกเลยว่า โคตรดีแน่นอน ผมจะเก็บไว้ใช้ที่ผมปั้น Albedo ก่อนนั้นเพราะว่าความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยครับ <laughs> Albedo ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเจ๋งเว้ยมัน ออกแนวเล่นเหมือนกับ เซน่าครับผม damage คือมันไม่ติด critical นะแต่มันจริงๆมันเล่น cri ได้นะ คือแต่ว่า skill อ่ะมันเน้นไปทางพลังชีวิตครับผม ความแรงของเขานะ ผมก็เลยเน้นเป็นความเร็วกับพลังชีวิตครับผม คือ อ่ะเดี๋ยวให้ดูดีกว่า ulti เนี่ยผม โจมตีศัตรูปุ๊บ มันก็จะติด skill ห้าม buff กับพลังป้องกันใช่ไหมครับผมดูนะ เห็นนะขวามือครับผมมีอยู่ แล้วก็ skill 2ครับผม ลด critical 20% นะครับ เมื่อเพื่อนเราโดนโจมตีใช่ไหมและถ้าเพื่อนโดนโจมตีปุ๊บ ติด cri ปั๊บ มันจะปล่อยไบคอนออกไปครับ นี่ ถ้าเพื่อนเราโดนนะ เนี่ย ไปกันเถอะไบคอน โจมตีศัตรูทั้งหมด และลบล้าง buff 1 ชุด ก่อนจะเพิ่มความเร็วของผู้ใช้ skill นาน 2 turn ทำ damage เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนพลังชีวิตของตัวเองเห็นไหมฮะ ก็ยิ่งพลังชีวิตเยอะมันก็ยิ่งตีแรงครับผม แล้วก็ skill 1ครับผม โจมตีด้วยขวานนะฮะแล้วก็เพิ่มความลบ 20% ก็คือยิ่งเร็วมันก็ตีมันก็ยิ่งแบบเข้า turn ไวอ่ะ เมื่อโจมตีโดนจะทำ damage เพิ่มขึ้นเนี่ยนะพลังชีวิตสูงสุดอีกแล้ว ก็คือยิ่งเราพลังชีวิตเยอะเราก็ยิ่งตีแรงครับผมก็เพราะงั้นเน้นไปทางพลังชีวิตดูก่อนแล้วกันก็คือความเร็วพลังชีวิตครับผม เน้นแรงหนักๆเลยแต่ว่าเรามีโอกาสโดน debuff ไง ถ้าเรากด ulti ไม่ได้อะมันเป็นตัวแท้งดีๆนี่แหละอันนี้ผมคิดว่าอนาคตอาจจะเปลี่ยนนะเนี่ย artifact ของอัลเบโดนะ หลังโจมตีครับผมมีโอกาส 80% ที่จะทำ damage เพิ่มเติมแก่เป้าหมายนี่ครับผมก็เป็นแบบเหมือน shockwave อะตีไป 4,000 ปักอ่ะมันก็จะติดทึก สงักอีกทีหนึ่งอะก็ 4,000 บวก 4,000 อะไรประมาณเนี้ยผมคิดว่าประมาณนี้นะก็คือดอกหนึ่ง 8,000 ก็ถือว่าไม่เบานะ <laughs> มันก็แรงอยู่นะเว้ยแต่ damage มันจะกิ๊กก๊อกหน่อยก็คือ ถ้าเรา ยังไงอะ HP น้อยอะพยายามให้ HP เกิน 30,000 จะดีที่สุดครับแต่พอดีว่าผมอะไปเน้นความเร็วด้วยไงมันก็เลยเหลือแค่ 28,600 สังเกตดูครับ พอผมใส่พลังชีวิตหมดเลยเห็นป่ะ เนี่ยอันนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นพลังชีวิตนะผมบอกเลยว่าเกิน 30,000 แน่ๆ แต่ว่าผมในความเร็วไงแต่ดูรองเท้าผมดิบวกพลังชีวิต 35% มาบวกเยอะป่ะล่ะ <laughs> รองเท้าแม่งบวกโคตรเยอะอะดูดิ ผมเน้นแบบบวกพลังชีวิตเยอะงั้นเลยเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราผมไปลองเล่นอัลเบโดให้ดูแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวผมเล่นอัลเบโดให้ดูแล้วกันนะครับอัลเบโดนั้น เขาบอกว่าโดนคีแล้วมันจะสวนกลับใช่ไหม โดนคี และสวนกลับ งั้นผมลองทีมนี้แล้วกัน
美味しそうな獲物ね。
เอาใครดีวะ เอาดีก่อนแล้วกัน
せっかちなのは趣味じゃないわ。ゆっくり味わって
ปรืบโดนใบเปล่า
受けてみろ。
คีด้วย
光よ。
ไปดูนะไปไบคอนแน่นอนครับ ไม่ปล่อยเหรอวะ
あなたでは扉を開くことはできません。
หรือว่า มันต้องเป็นเราโดนวะ
救いを与えてやるわ。
ผมขอดูก่อนแล้วกัน ปึกชะงักเอ้ย 8,500 เลยเหรอวะไม่ เฮ้ย
まとめてかかってこいよ。
แรงอยู่นะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เบาดูดิเกือบตายเลยอะ เฮ้ยแรงเว้ย
容赦
อ่ะปล่อยไอ้นี่ก็ปล่อยดิอ๋อต้องเป็น turn ของเขาเข้าใจแล้ว ดู
程度か。
ปึก
真実の光に従う。
โดนไหม นี่โดนอีกครับผมมันเบาก็จริงครับแต่มันต่อเห็นไหมเมื่อกี้อ๋อคือต้องเป็น
従ったいなら。
turn ของเขาด้วยครับถ้าสวนไม่นับโอเคเข้าใจแล้ว
気づいた時はもう遅いんだよ。
เฮ้ยไอ้ ulti กูหายนี่ โดนล้างไปนี่หว่าลืมดู
私にお任せください。
อันนี้มันบอกว่า 100% จะลบล้าง buff ทั้งหมดลบล้าง buff ใช่ผมขอลองหน่อย
頭を垂れて
นี่
死の瞬間をお待ちなさい。
ตั้ม หายไหม หายโอ้โหแล้วติดด้วย
嘘、まだ死んでなかったの？
งี้กูก็ตายเถอะวะ
それ。
เอื้อ ไม่เป็นไร
敗北を教えてやる。
พร้อมแล้ว
こんなはずあんた、気に入ったよ。ますます燃え上がってきたぜ。
เป้ง ตาย ไม่ตายเว้ย
面白い。
ไม่มีบัฟอ่ะบัฟมาแล้ว
道を照らせ。
ยิงมาเลยเลือดเด้ง นี่บอกเลย
少しは耐えてみせる。
สับโชว์ปัง
程度抜けてみよう。
ยังยิงอีก
面白い。
ยิงไม่พักเลยนะมึงเนี่ยโอ้ยเอ้ย
面白い。
もう始まるのですね。
ไม่อยากบัฟ
いかがでしょう。
ไม่อยากบัฟ ยังถึกอยู่เว้ยยังถึกอยู่เว้ย
創造主に代わり、
มาเลยใบมาเลยกูเหรอใบเก่งจังเลยนะมึงเนี่ย
私が裁きを下します。
ลบล้างบัฟ
面白い。皆殺しにしましょう。
ขอต่อหน่อยดิเท่าไหร่ตึบ 5,000
どこを見てる？
ชะงักเบาปึ๊กอุ้ย
今度は俺の番
ตาย
だ。
เฮ้ยมันไม่เบาหรอกเว้ย
次はないぞ。
แรงอยู่นะ <laughs> เฮ้ยแรงอยู่นะ
もうダメです。
มันไม่เบาหรอกเว้ยนี่ดูติคิไบคอนต่อ
やるね、
ดู
やるね。
เอาไม่ติดเว้ย
勇気を持たねばなりません。
เพิ่มเลยก่อนเดี๋ยวตาย
絶望の果てから始まる
<laughs> เดี๋ยวตายเซอร์เมีย
希望が皆に宿りますように。
目障り。
ดูนะตี
邪魔よ。
ปาก 8,800 สวนมา เด้งเลือด
これからが本番。
ยกมือชะงัก
休んでる暇はないぞ。
ปาก 2,500 โอ้โหตอดตอดสายตอด
少しは耐えてみせる。俺は英雄になるべくしてなる。運命がそう言ってるからな。
ปังหลบเก่งเหลือเกิน
面倒だ。
ชึก
まとめてかかってこいよ。
ปาก เฮ้ยมันก็แรงอยู่นะเว้ยอันเบโดเนี่ย
情けないな。
ไม่ธรรมดานะ
相手が悪かったな。
あとは。
เฮ้ยดีอยู่นะผมชักชอบแล้วอ่ะ
俺は剣も魔法も一流だからな。
ชักชอบแล้วอ่ะ ก็ดีอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็คิดว่าเล่นแต่บานนี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> อันเบโดนะครับผมเป็นตัวที่แบบ ผมว่าตัวอันเบโดเนี่ยมันเป็นตัวแบบประเภทเขาเรียกว่าช่วยทีมมากกว่านะ ก็คือเนี่ย ติด debuff ใช่ไหมแล้วก็ลบล้าง buff ด้วยอันนี้ก็ใช่ป่ะ ลบล้าง buff หนึ่ง buff เห็นไหมเป็นสายลบล้าง buff หมดเลยนะครับผมว่าอนาคตอาจจะต้องเปลี่ยนนะอาจจะต้องเปลี่ยน ไอแหวนเนี่ย เป็นต้านทานเอฟเฟกต์ให้เยอะๆ <laughs> แล้วแต่คนเล่นนะเดี๋ยวต้องดูเขาก่อนว่าเขาจะใส่อะไรกันนะครับผมตอนนี้คือกำลังประมวลผลอยู่และไอเนี่ยขวานเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้นะจริงๆผมว่านะ เนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวเนี้ย ลด damage คีอีกอะ ทั้งหมด 16% ของทีมใช่ไหมเนี่ยก็รวมกับ skill 2ไปก็ล่อไปดิ 36% น่ะ <laughs> ถ้าใส่ไป <laughs> ผมว่ามันน่าจะดีเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ก็คือเป็นตัวแท้งที่ดีเลยอันเบโดอ่ะใส่กันดูก็ได้นะครับผมก็อันเบโดผมก็เล่นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะใส่อะไรกันตอนนี้ผมก็ เล่นตามนี้นะครับ อัพเต็มหมดแล้วนะครับผม damage ก็อยู่ที่เห็นอยู่อ่ะ 5,000 มั่ง 4,000 มั่ง 10,000 มั่งมันมาเป็น มันเหมือนกับว่าแล้วแต่ว่าเราจะเจอตัวอะไรไงโอเคครับผมวันนี้ก็เอาอัลเบโดมารีวิวก่อนแล้วกันนะครับผมท่านไอ้นั้นรอไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม ละทำ